ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับมาวันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ ฮะ โมแมโมแมนอีกอันนึงกระดาษไหมกระดาษเออนี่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 เออเอาแผ่นเดียว เจ้าเจ้า อ่ะ สายไฟด้วยพี่สายไฟ พี่บอกสายไฟมันสิทับสายไฟขาด เนี่ยเดี๋ยวเอาแมคโครมายกขึ้นครับ จะขึ้นไหมเนี่ยแมคโครสามตัน คูโบต้าร้านหกครับคันนี้ มา ใครติดต่องานนะครับเนี่ยเบอร์โทรอยู่ข้างหลัง ติดต่อรถขุดนะครับรถขุดเล็ก นี่หมดนะครับตัวแยกตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ มาจะขึ้นไหม นะฮะ กับแมคโครสามตันกับรถ tl เนี่ยมาใครหาอยู่คันนี้นะครับ คลิปที่แล้วก็รีวิวเครื่องยนต์นะฮะ เรียบร้อยแล้วครับภาษีมีเครื่องร้อยแรงเกียร์ร้อยสิบนะฮะพื้นเป็นไม้เป็นเหล็กหมดนะครับเนี่ย แต่ข้างนี่ยังเป็นไม้อยู่ นะฮะไม้เสริมอยู่นะเป็นท้ายลากลงเล่มเรียบร้อยนะครับมีเอกสารชุดโอนครบ นะฮะอยู่ที่พิษณุโลกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะฮะมีครับเป็นพวงมาลัยธรรมดา นะฮะยางก็โอเคเลยครับ แต่มันมีเส้นหนึ่งนะครับในรถนี่มีเส้นเดียวนี้นะนอกนั้นก็โอเคครับสวยยางคู่หน้านี่สวยกิ๊กเลยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะฮะมาเดี๋ยวมาดู นะทีนี้มันจะ ชำรุดเสียหายไหมนะฮะยก ขึ้นนะครับ หางเป็นแบบมือยกนะครับแต่ไม่หนักหรอกครับไม่หนักไม่หนักไม่หนักนะฮะ ไม่มีไฮดรอลิกนะครับหาง ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับท้ายลาก วันนี้มาสามคนนะครับ งานแรกก็ มาเอาที่พิษณุโลกงานที่สอง เดี๋ยวไปคอยชมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาอยู่ที่ อุตรดิตถ์ นะฮะอีกหนึ่งคันเป็นรถบัสนะครับคันนั้นนะ เอาลองยกดูขึ้นไหม โอ้พังหมดละ บ่มีอย่างห้องบ่พี่ มันทึกยังนะ โอ้ยกาบเกือบพังหมดละ บ่มีอย่างห้องบ่ ยางยางมันเนี่ย
เอาแล้วคุณขนาดเป็นพวกยาง ยางเป่าพี่บ่
มีอย่างเป้าวังบ่ คุณว่าเพิ่นซีเบิ่งน่ะอีหยังน่ะ ฮะ
ยางมอไซค์ยางมอไซค์
อันเด้เพิ่นซีหยังน่ะ โอ้ นั่นเด้อย่างไอ้
ยางเงี้ยบ่
เออ เออนั่นละนั่นละ ฮะ จริงมาเลย มันไม่มีรถสไลด์ครับ ก็เลย เนี่ยแจ๋ว ฮะ หัวยิ่งฮะยกไหวไหม
กลัวจะไม่ไหว
ลองยกดูก่อนก็ได้ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยหาที่เนินวิ่งขึ้น
ว่าตรงนี้มันมันตัดแล้วนะ
ฮะ
ไม่ไหวมันยกไม่ไหวแล้ว
เหรอ
นี่แต่รถกู เอาเอาไปไหน
นี่เดี๋ยวเอามาห้องเดี๋ยว
เอาขึ้นเรียบอ่ะ
มันยกบ่ได้ไหมคนวะ
ฮะ
ยกบ่ได้ ระบบมันตัดเลยว่าท่าน
ลองไว้เนาะโอเค
เออใส่ข้างล่าง ใส่อีก
ดูครับ
มันไหลคือเก่าเลยพี่จังไง มันบ่ อันนั้นเด้ เออ
แม่ข้อหักเลยกู
เจ้าบ่ห้องข้างล่างเนาะมัน เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเบิ้งมันยกได้ปะ
ยกยกดูเลยครับขึ้นไหม
เอาขับเอา เดี๋ยวไปหาที่เนินนี่นี่ นั่นแหละโอ้
อ่าไปไม่เต้กันอ่ะ
นี่เจอกันไหน
ไม่ขึ้นแล้ว
แม่แต่ลุมแตกแล้ว มันดังบ่บีบกันนะพี่ บ่บีบมันมีหูบีบอยู่อะ
เนี่ยนะตุนข้างล่าง ตุนข้างล่าง ก็ดัง
เปิดสวิตช์นะเปิดสวิตช์ดังปะ
เปิดแล้ว ไม่ผ่านแล้วเลยก็
เอามันคือบ่ดัง
ลมโมมี่เนาะ
เออ
มันต้องเสีย
มันก็ปั่นเนาะตัวเนาะ
เอ็นไหน ลงไหน เป็นไง รอบอ่ะ
มีเนินไหมล่ะ
ทำมาแล้วแล้ว
เออ มีเนินไหมครับ ใช่
เดินไปกดดัน
สูงไหม
มีกองกองดินกองกองทรายไม่อยู่
มีมอไซค์ไหม มีมอไซค์ไหมเดี๋ยวผมวิ่งไปดูแป๊บนึง
ไปกับป๋าแล้ว
นี่ฮะตอนนี้ก็ขับมา ออกจากบ้านไม่ไกลครับออกจากบ้านเจ้าของรถคันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาใช้ เครนนะครับใช้เครนยกนะฮะเนี่ยเครน ใช้เครนยกครับ แมคโครยกไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีเนินครับ โอ้ที่นี่เป็น ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสองตันห้าครับ แต่เครน ใหม่หน่อยอยู่ครับเพราะว่าเครนเสาเหลี่ยม นะ มาเดี๋ยวผมขับมาครับ เดี๋ยวขับมายก เนี่ยตั้งลำเรียบร้อยครับ ยกได้สบายครับเคน เนี่ยคันนี้ยืนทรงดีอยู่นะ ถ้าไปเปลี่ยนหัวได้จำเลย นี่ขึ้นแล้วครับ ท้ายชนไหม ชนไหมท้าย ไปขวามาขวามา ขวาขวา ขวามาขวามา โอ้วิทย์ไหมนี่ พ่อพ่อไอ้ ยกขึ้นนี้นะครับยกขึ้นนี้นะ ยกให้ดากมันดำเลยยกขึ้นนี้นะ ยกให้ดากมันค้ำเลย ถอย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 มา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 พี่ ถอยมาถอยมา พอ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 แล้วพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว ฮะ เออเดี๋ยวมันเลี้ยวมาก็ได้ดอกไม่ยากดอก
มันแปลไปเลยครับ
ฮะ
แปลไปเลยมัน
พ่อ อีกอีกอีกได้ป่ะป๋า ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ อ่ะเพื่อนเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมายกท้ายครับ เดี๋ยวมายกท้ายทีนี้ครับ
กลาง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่กลาง
กลางกลาง
เอากลางๆเลยนะต่ำลงนี้นะครับ เอาคือเอาเหวี่ยงเหวี่ยงไปทางโน้นนิดนึงครับ เหวี่ยงเหวี่ยงไปทางโน้นนิดนึง โอเค เหวี่ยงเหวี่ยงไปทางหน้านิดนึงครับ เหวี่ยงไปทางโน้นนิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าเขาไม่ถอย เบี่ยงไปเลยครับ เบี่ยงไหม หักไปนะพูดได้พี่ เดี๋ยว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  มามา เรียบร้อยแล้วครับ โอเคแล้วครับเรียบร้อย พดโซ่น็อต เนี่ยไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปชมกันอยู่ที่ อุตรดิตถ์นะครับว่าเป็นรถบัสแบบไหนนะครับ คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ใครหาอยู่ถ้าไปเปลี่ยนหัวได้จำเลยอันนี้นะครับ ได้หัวหน้าล็อกเล็กๆอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ